ไปเอากาแฟกัน ไปเอากาแฟเอากาแฟ ไป อะไรอ่ะ อันไหน จะอะไรของเล่นอะไร เฮ้ยไปเอากาแฟดีฟ้า
โตแล้วไม่เล่นแล้ว
ไป เฮ้ย อยากกินอยู่อ่ะ อยากกินพอดีเลยลอดช่องสิงคโปร์ ขายยังไงเนี่ย
แก้วละ20จ้ะ
แก้ว20
ใบเตยรวมมิตรทิมกรอบ
เอารวมมิตรน้ำกะทิเปล่าเนี่ย เอาอันนี้เปล่าล่ะลอดช่อง ไม่เอาเลย พี่เล็กเอาลอดช่องจริงเอาลอดช่องไหม
เฉาก๊วยนมสดก็มี
ยายเอาลอดช่องไหม
แก้วละ20 บาทเป็นมะพร้าวน้ำหอมทำนะคะ
ลุงเล็ก เอาลอดช่องไหมลอดช่องลอดช่องสิงคโปร์ของโบราณเรา
ของโบราณปรานบุรีมาทางนี้แล้ว
ลอดช่องลอดช่องเร็วลอดช่อง
จ่ายพี่เบลเขาด้วยนะ
เอา ยายเอาลอดช่อง
มาเอา
ลอดช่องเอาอีกสองแก้วเออเนี่ยนี่คนรวมมิตรเอา
อันนี้รวมมิตรคุณเอาไป
เออ
เอารวมมิตรเพิ่มอีกแก้วใช่ไหม
เออรวมมิตรเอารวมมิตรอีก
ป้าพาเอาอะไร
กินข้าวกับแกงส้ม
เอาให้ป้าพาไป กินเถอะกินรองท้องไว้ก่อนเดี๋ยวไปวัดหลวงพ่อรวยต่อ
มะพร้าวอะไรอ่ะ
เนี่ยให้ไปแล้ว
เออเอามาเยก
ตักไปไง
ตักครบคน ตักครบคนเลย
พี่เทพเฉาก๊วยบอกมันกินเฉาก๊วย
เฉาก๊วยนมสดก็มี
เออมาครับเดี๋ยวผมเลี้ยงวันนี้เอา
จ้า
ป้าหนู
โน่น
เอาอันเนี้ยใส่เฉาก๊วยให้หนูด้วย
อันนี
เฉาก๊วยใส่ไม่ได้คือแยกต่างหาก
้
เหรอ
เฉาก๊วยคือเฉาก๊วย
เออเอาอย่างนี้แก้ว
เดี๋ยวลุงฟ้าเขาเลี้ยงรอบนี้เขาบอก
อืม
เอาไป
พี่เอาแต่เฉาก๊วยอย่างเดียวนะไม่เอา
อืม
งั้น โน่นไปร้านโน้น
กินไอ้น้ำไม่เอาต้องคนแก่ต้องเคี้ยว
อืม
ยายเอาอะไรวะ
อยากกินอยู่พอดีเลยอันนี้
ยายจิตเอานี่ไหมกินเฉาก๊วยไหมนี่จะกินแบบนี้
เออ
เอาเฉาก๊วยต่างหากใช่ไหม
เอาใครเอาเฉาก๊วยเอาเฉาก๊วย
เฉาก๊วยเอาเฉาก๊วยพี่เทพเอาเฉาก๊วยด้วยเอาแบบนั้น งั้นเดี๋ยว
บอกเอาเฉาก๊วย
เออแก้ร้อนในผมยังอยู่คาตู้เลย
เฉาก๊วยเหรอ
อืม
เฉาก๊วยนมสด
มีกะทิเจนนมสด
อืม
ยายจิตเลี้ยงงั้นค่าขนมวันนั้นเราอย่าไปเอาเขาเลย300อ่ะ ผัดกันเลี้ยง
อืม
ใช่ป่ะลุงผัดกันเลี้ยงอ่ะ
อืม อืม
ค่ะ
เอามาให้ยายสมจิตบ้างอ่ะ
เดี๋ยวสิ
เอาเฉาก๊วยอีก
แล้วช่องอีกเท่าไหร่นะ
เอาเฉาก๊วยอีกแก้วนึง
เอาเฉาก๊วย
แล้วเดี๋ยวไปถามเจ๊ก่อนว่าเจ๊เอาอะไรเอานี้ให้ยายจิต
อืม
ไอ้เฮียเปลี่ยนเอาอันไหนเอาก่อนเอาเลย
อันนี้ทับทิมกรอบเหรอเจ๊ เออสองคนเขากินหมดแล้วนะมึงยังไม่ได้เลยน่ะมึงมากินร้านยีป้าดิป่านนี้ได้กินแล้ว
อะไรอ่ะ
เลี้ยงนี่เดี๋ยวเลี้ยงข้าวกลางวัน
ว่าไหน
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ดับไปกินร้านยีนง
แล้วช่องสามเหรอสามแก้วใช่ไหมสามหรือเท่าไหร่
สามแล้วสามแล้วเนาะ
60เป็น110
แล้วเดี๋ยวยายเจ็ด
เก็บได้แล้ว
สามอันนี้
อ๋อคุณเอา
จิ
ป้าหนู
จิได้ไปแล้วเหรอ
ยายได้ไปแล้วหนูเอานี้
ได้แล้ว
เออ
งง กินไม่เหมือนกันเนี่ย
อืม
วันนี้ขายดิบขายดี ได้ยินมาให้ขายดิบขายดี
โอเคสำพรปาก
อืม
แล้วช่องทั้งหมดสี่ใช่ไหม
จ้า
สี่
เฉาก๊วยสอง
สี่ 80กับ60เป็นเท่าไหร่อ่ะ
สาม
จะไปรู้ว่า80 140 มั้ง
14 บาท 14 บาท
80กับ60 140เนาะพี่เนาะ
ร้อยเท่าไหร่จะไปรู้เลยล่ะ
60เฉาก๊วย30
อืม
แล้วช่อง20 เฉาก๊วยจะแพงเพราะว่าหนูรับเข้ามานี่ทำเอง
อืม
ไม่หวานเพิ่มน้ำเชื่อมได้
โอเค โอเคโอเค เพิ่มให้อีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิมาจะกินหวานขนาดไหนมา
อ๋อน้ำตาลแห้ง
เอาน้ำมันใส่อีกหน่อย
เพิ่มได้น้ำเชื่อมนะคะ
อืม
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากไป ได้ยังอ่ะ
อมตุยอมตุย
เออเอาไปอ่ะ
อมตุยเอ้ยอันนั้นไม่
อมตุยไม่เล่นแล้ว
อมตุยอมตุย
เอาอมตุยไหมล่ะเดี๋ยวเลี้ยง เดี๋ยวเลี้ยงเอาไหมอมตุยอ่ะอันเนี้ยเอาไหมเนี่ย
3 ชิ้น 20 บาทหมู
ฮะ
คุณหมอก็มีแต่
อืม อืมอืม
เออคนละชุดชุดพี่ เจ๊ชุดนึงชุดนึงใส่ไว้ในนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลงเดี๋ยวไปจับใส่แล้วกันนะไปบ้านก่อนไปเย็นหน่อย
ข้าวหลาม เอาแก้บน มะม่วงกวน20
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฝากไปให้ป้ารวยด้วย
<laughs>
อุ้ยอร่อยกลมๆเจ้านี้อร่อย
เลย
เดี๋ยวแกจะติดใจ ป้าไม่จะให้ป้ารวยด้วย นี่เอาป้ารวยด้วยชุดหนึ่งอย่างไร อะไรลูก เอ้ายายกัญญายายพายายรวย ไม่ต้องให้ตะกาง ตะกางมาแล้ว
เขาบอกให้กิน
นะ
เขาบอกว่ากินได้อยู่กินให้หมด
ถ้ากินไม่ได้ไปเคาะโลงอด จบไหมเฮ้ยเดี๋ยวไปออกไลฟ์ตะกางพูด
<laughs>
น้องเดินมาหายาย
ไหว้หลวงพ่อรวยมื้อนี้ โอ้ ช่างพูด ช่างจา ป่ะ วันนี้เขาทำซุ้มอะไรเอ่ย ป่ะ ป่ะ ไปเลย มาก่อนนำหน้ามาช้าลำหลัง เอามะม่วงน้ำปลาหวาน
ไปทีหลังเรา
ไป
ยายจิต
เอาไปทีหลัง เนอะ ต้นมะฟิดนะนี่ ต้นมะฟิด ก็ทำเป็นอันนี้ได้แล้ว บอนไซไม้ตะโก ที่วัดเขาสวยงามที่บ้านเราไม่มีความหมาย
มีความหมายนะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
รก
เพราะว่า ไม่รู้เลย
ใช่ เฮ้ย ไปดูพญานาคกับ นี่ไหมล่ะ พญานาคอะ
พี่จิตมาแล้ว
ฮะ ไหน ปะ ก่อนเร็ว ไปทางไหนทางนี้เหรอ ปู่อะไรอันนู้นอะไรเขาล่ะ อันนู้นโบสถ์หลังใหม่
ไป
ไปเถอะ อยู่เนี่ย ไป วันนี้มาคนน้อย
ทุกทีโอ้โห
รู้
เดินจะเหยียบ แต่วันนั้นมาวันอาทิตย์
บ้านเขาปลูกไว้สวยงามแต่บ้านเราปลูกไว้ต้อง
ไม่ตกแต่ง
อะไรสิ
ไม่ได้ตกแต่งมัน
บ้านเราต้องทำฟืนนะทำถ่านอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ได้ดูแล เอาไปทำฐานอย่างเดียวต้นตะโกเนี่ย
เออ
เนี่ย
เด็ดแล้วใช่ใบตะโกดำอย่างนี้ไหมที่ว่า
ใช
นี่แหละแล้วเอามาแต่งใหม่
่ เออ
กลางก็บอกเนี่ย
ที่เอาไปต้มใช่ไหมไปต้มน้ำอ่ะ
ไม่รู้เลยตะโกนอันนั้นต้นคอย
เออคอยอันนั้นใช่ไหมตะโกเขาอะไรเขาจะไปต้ม ไอ้คอยดำมานะ
เอออยู่ไหนมี
บ้านที่บ้านก็มีมั้ย
ป่ะ
รู้เห็นเคยป้ารวยเขามาปลูกไว้
ต้นมันจะดำอย่างเงี้ยข่อยต้นดำต้นเหมือนดำ
ดำตรงนี้เรา จะเรียกข่อยดำข่อยดำมันนะ
เออไข่ดำ
เออ เอา ถอดพาหนะก่อน
ถอดเกิบก่อน
ถอดพาหนะไว้นี่อ่ะ ไป ถอด แล้วโอ้ เข้าอุโบสถ หลวงปู่ โอ้ กวนข้าวทิพย์ วัดตะโก อ้าว
ชุดละเท่าไหร่เนี่ย
ตามกำลังศรัทธาเลยจ้า
20ใส่ไปแล้ว20ก็ไม่มีธูปเทียนนะมีแต่ดอกไม้อย่างเดียว
อันนี้เลย
เออ อันนี้ ศาลหลวงปู่ รวย มีปู่เจ้ามาไหว้หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวย เฮ้ย รวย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  สาธุ วันนี้มาไหว้วิหารหลวงปู่รวยหลวงพ่อรวยวัดตะโก อำเภอภาชี อยุธยา อยุธยา รวยหลวงพ่อรวย